น่ะ
นะครับ
โอนโตนโอนโตน โอ้ย โอ้ยแล้ว
ใส่แล้วก็ฝาปิดบาด สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับน้องหนึ่งกับอ้ายวินวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าววินกับน้องหนึ่งในวันที่เท่าใดน้องหนึ่ง
ในเสาร์ของวันเสาร์เนาะจ้าตรงกับวันที่ 10จ้าเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567จ้า
หลังจากเมื่อวานเฮาหักแหนงหน่อไม้แล้วก็มาใส่ปลาไว้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ใส่ตุ่มกุ้งตุ่มปลาไว้อยู่ในลำโดมน้อยนี่นะครับ ผมในเขตบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปครับเช้ามื้อนี้สิพาไปยามเบิ่งบัดหลังจากใส่ค้างคืนมาเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้าไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิหมานบ่เนาะไอ้วินเนาะ
ไปครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามานะครับหลังแรกของเฮา
ใบไม้หุ้มเลย
มื้อนี้ก็ใส่เอามาใส่20หลังเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้าใส่ไว้แต่หวานเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับ
สิหมาน
มาลุ้นกันเบิ่งนะครับ เนี่ยก็จะเป็นโครงไก่สับกับ ห้ำเนาะน้องหนึ่งกับมักกะปินั่นนะครับคือ
แม่นจ้า โครงไก่นี่น้องหนึ่งสิมักกะปิไว้เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นคือเฮ็ดให้เบิ่งซุเทื่อแหละครับ แต่ละน้องหนึ่งมีหยังแหน่
โอ้
อุ้ย ปลาซิวเขาครับ
ที่โธ่งามๆนี่ใหญ่เลย
เพิ่นนะครับ
เฮ้ย
นี่นะครับ
เฮ้ย ฮุบเลยฮุบเลย
โครงไก่ก็เก็บไว้คือเก่าครับเอาไป ต้มให้สัตว์เลี้ยงเขาเนาะ
มื้อนี้เอากะตีเขียวหน่อยวินเนาะมื้อนี้เนาะไปลุ้นกันเบิ่งจ้ะ
แม่น
เฮ้ยหลังแหลกจ้ะ
นะครับ หลังแหลกแหกมาเนาะ มีปูหินตัวหนึ่งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะกุ้งก็มีอยู่เด้อนี่วิน
อ่ะดูเบื้องหลังต่อไปเลยครับ
จ้า
อากาศของเช้ามื้อนี้ก็เย็นๆนะครับ ไปค่อนข้างทางหนาวนะครับ อากาศ เริ่มแปรปรวนแล้วเนาะครับ ขนาดขึ้นเดือน3แล้ว
ปลาบ่หรือกระปู
หลังนี้เป็นจังได๋หนึ่ง
มันยังเห็นปลาอยู่นี่
ใส่โล่งๆเลยได้อครับคันค้างคืน
เป็นแป๊ดหน่อยวินเนาะ
แม่น
โอ้
สวดคือกันครับหลังนี้
พุ่นน่ะ
อ่ะเอาขึ้นมาหลังหนึ่ง
จ้า ตัวนี้ปลาขาว ตัวงามๆเลย หลังแรกปลาซิวเขาเนาะ เนี่ยหลังนี้ข่าอีกเลยวิ
หลังที่สองนี่เป็นปลาขาว
แม่นจ้ะหลังที่สองนี่เป็นปลาขาว
ปลาขาวหม่นนะครับ ปลาโดมนี่รสชาติดีนะครับเพราะเป็นน้ำสะอาดน้ำใสนะน้องหนึ่ง
น้ำไหลน้ำน้อยวินเนาะน้ำบ่บกง่ายเนาะ
ถ่ายเทดีปลาก็มีรสชาติดีครับ
ตัวใหญ่ๆเลย
เนื้อนี่จะออกไปทางมันๆนะครับปีนก็มันจวดๆเลยแหละครับ หลังที่สามครับนั่นน้องหนึ่งอยู่วางต่อใหม่นี่ละ ใต้คอน เป็นจังได
แป้นหลังนี้แป้นแห้ง ลูกเพิ่นอยู่ ข้างนอก มันอยู่ทางนอกตัวนี้ โอ้ปลาโคกังตัวนี้ ตัวนี้เนาะบัด หลังที่สาม น้ำหัดเพิ่นบ่ได้แก่ยาก นี่ปลานี่จังบ่ออกน้ำหมูเนี่ยวิน
ปลากระดีหรือปลาจีเดิดนี่ว่าน้องหนึ่ง
ปลาจิเดิด มันเอิ้นแต่ปลาจิเดิด เพิ่นมีอันนั้นน้ำหลังเพิ่นเนาะ โอ้ย ลงไปลูก
ไปอีกครับบ้าน
จ้า
หลังนี้เป็นยังไงน้องหนึ่ง
เนี่ยบ่เห็นอีหยังเลยกุ้งกุ้งเห็นกุ้งอยู่
มีกุ้งอยู่น้องหนึ่ง
นี่
เนี่ยไปบ่เห็นอีหยัง
น่ะ
อ่ะมึงเบิ่งมาเทเบิ่ง ถ้าน้ำโดมแล้วนี่กุ้งตัวกุ้งก็จะแตกต่างจากกุ้งน้องนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะถ้ากุ้งน้องน่ะกุ้งใสเนาะ
ครับเป็นกุ้งฝอยกุ้งใส กุ้งขาว แต่ว่าน้ำอันนี้จะเป็นกุ้งกาบ
ไม่ได้วินกุ้งนี่ดิ นี่
ตัวกุ้งครับ
กุ้งโขงเนาะเป็นว่า
กุ้งโขงกุ้งกามครับ
หุ่นไตงงๆด้วยเลย
หลังที่สี่บ่น้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะหลังที่สี่ เอ้าอุ้ยหุ่น
นะครับตัวกุ้ง
งามอยู่
ไปเบิ่งหลังที่หาไปอีกครับบ้าน
แม่นจ้ะ
นี่หลังที่หาอยู่ใต้ใบไม้ ใบไม้แห้งฟูอยู่นี่นะครับ เป็นไงหลังที่หา
เห็นไหมด้วยไหลวินตัวข้างใน
ลุ้นกันเบิ่งครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้วินไอ้วิน
นี่นะครับ
มาเลยจ้า เทิงกุ้ง เทิงปลาจ้า
ปลาขาวปลาซิวขาวเนาะ
จ้า โอ้ยอ่อนโตนเลย เอามาแต่ใจเลย เข้าไป
ปลายเขานี่บ่ได้ใส่ได้ครับปลายเขานี่มาน้ำห่ำเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะมันน้ำห่ำเป็นปกติเนาะ
มาน้ำ ห่ำอ่อนแล้วครับใส่ห่ำอ่อนสุดเลย
แม่นจ้ะ
ครับอีกลังหนึ่งใส่อยู่กลางอันนี้เลยเบิ่งไปแต่ไกลๆเลย
เปลี่ยนไปได้บ่เปลี่ยน
นะครับ เป็นไงหนึ่งเป็นแปลนนี่
เห็นแต่กุ้งเท่าแล้ววินนี่ลอย ปลาคือบ่เห็น น่ะเห็นแต่กุ้งพี่
มีตัวละปลาก็ได้
มีอยู่ของบ่หลาย
ปวดกุ้งตัวใหญ่หนึ่งไตอยู่
กุ้งแต่งงม
อากาศยามมื้อเช้าลำน้ำลำห้วยลำหองในป่าธรรมชาตินี่อากาศสดชื่นนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ แต่ว่าขี่รถมาเนี่ยหนาวหนาว
อากาศหนาวนะครับมา ออกจากบ้านมามื้อนี้6 โมงกว่านะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ อากาศก็เป็นเย็นๆเนาะไอ้วินมื้อนี้เนาะจักเป็นจังไดเนาะ
แม่น
แก้ยากละบาดนี้
ขนาดมื้อนี้ขึ้นเดือน3แล้วได้ครับเริ่มต้นเดือน3แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ ตัวกุ้งคุณน่ะ ถือกุ้งเนาะหลังนี้เนาะ
แม่น นี่ครับอีกหลังหนึ่งเทิงกันขึ้นมานี่
กระปูคือไตโง่ม่วงดีเลย
เฮินขาดแล้ว
อู้เขาหลังนี่ เขาหลังทั้งพี่ เฮ้ยมีตัวใหญ่
มาอีกตัว
ปลาอย่างเนาะ หลายๆเนาะลงน้ำหมูบ่เนาะนี่ เมืองหลังนี่สิแก้ง่ายหรือกินนี่ หมอนไว้ก่อนเลย <laughs> ซึ่งสิแก้ง่าย นี่วินปลา
ปูแยกออกเด้อน้องหนึ่ง ใส่เลยบ่
ใช่เด้บ่หลายตู
หลังที่เท่าไรหนึ่งอยู่นี่
เจ็ดบ่
<laughs> หลังที่7มัน
หลง
มาเบิ่งครับ
แม่นปลาแล้วอยู่ในหันคือไปสอดมันแม่นลูกกุ้งบ่
ว่ากุ้งกับปลานี่ละ คักคือกันครับลังนี้ก็ได้
เอ้ยคุณน่ะ บ้าโตกุ้งให้ไอ้พี่เนี่ยแม่
เออ
นี่เห็นบ่ นี่นี่นี่
เป็นยังครับ
คุณน่ะเสี่ยวเลย งาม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 จ้ะ นั่น ได้วิธีแกะได้วินมัน นี่บ่ โอ้ย
ครับกุ้ง
งามครับนี่นี่โตเพิ่นดินั่นดิ นี่ ใหญ่ๆเลย โอ้ยบ่ออกน้ำหมูก็มี ใช่ละตัวใหญ่ๆเลยนี่ กุ้งกล้าม
อีกครั้งหนึ่งครับ
ปลาออกได้วิน
ฮะ
ปลาออกได้ว่าหันน่ะ
ขาดบ่ปานนี้
เฮ้ย คุณน่ะ
หลังนี้เป็นปลาซิวเขาปลาขาวเนาะ
แม่นจ้ะ
มาใส่มื้อนี้ก็บ่ไกลจากหมู่บ้านนะครับนี่ แต่ว่าพื้นที่แนวนี้ถ้าเป็นหาดเป็นแนวนี้ก็บ่ใส่นะครับ หาใส่หม่องเป็นว่างแหน่เป็นคอว่างนะครับ ออกจากบ้านมาประมาณ 2-3 กิโลนะครับมื้อนี้ฝั่งตะเวนออกหมู่บ้านครับ หลังนี้ขาดบ่น้องหนึ่ง
ขาดจ้ะ
จากการแนมทางนอกบ่
แนมทางนอกเห็นเลย น่ะพี่ขาดบักใหญ่เลย อุ้ย จำพ่ออีพ่ออีแม่กระปูอยู่นี่ น่ะ
สิได้ใส่ถุงแล้วบัดนั้นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
กันหลายแนวนี่พี่
ว่าอยู่
โอ้ยขาดเบิด
ขาดเบิดเลย คันมีกระปูก็จังซี่ละเนาะไอ้วินเนาะ
โอ้ยหลังนี้จะได้ซ่อมอย่างจัง
ขาดหมดเลย
เอาใส่กระติกก่อนจึงแยกออกใส่ถุงเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เป็นปูหินครับ
ปูหินดองตำบักหุ่ง
ไปดองใส่ส้มตำ
นะ คักแท้ มีถุงอยู่ให้จังสิเก็บใส่ อ๋อ ติดกระปูได้บัดนี้ เพิ่นเขามาอยู่จังไดล่ะนี่ เอา <laughs> ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่อยู่ได้เพิ่นหังสิออกที่น้อยเพิ่นขาดเนาะ
สั่นลงให้เบิดหนึ่ง
นั่นตัวนึง
เห็นวะ
สองตัวสามตัวตัวนี้ เฮ้ยสิเก็บออกใส่ถุงก่อนจ้ะบัดเนี่ย
ลังหมองเพิ่นมาหารับสื่อนั่นไปหาขุดว่าสั่นแน่นอนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ใส่จนปวดเอวเบิดครับจะสิได้นี่ก็ ใส่ตุ่มมาเลยครับ ตุ่มก็ไปซ้อมเอาใหม่มัน อ่ะเก็บใส่ถุงมัน
จ้ะ
หลังนี้เป็นได้ปูอีกอยู่น้องหนึ่ง
ปลาจ้าหลังนี้ปลา มันน่ะ
นะครับ
กระปูตัวหนึ่งผีสองตัวตัดปวดจะทำพี่ เอาอยู่ใต้เพิ่นก็มีไอ้วินเนี่ย โอนโตนชาว
แต่อยู่หลังนี้บ่ มีร่องรอยความเสียหาย
หลังนี่โบดหลายหลังว่างั้น ใช่ละ เอาน้องคือดึงโบออกปัน อุ้ย ตัวปลา
หลังตัวหนานี่แห้งใบใหม่หลายได้ครับเป็นตามีกระปูหลายแห่งเป็นรุ่นเบื้องน้ำหนึ่งหนึ่งครับ จะจังใดหนึ่งหนึ่ง
อุ้ย หลังนี่ปลาจ้าปลาปลากับกุ้ง โอนโตนโอนโตน โอ้ย น่ะ
นะครับ
อุ้ย กูกระดองแดงดองแดงเลย มันสอนเองจ้ะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวพี่โอ้
หลังนี้ครับ เมืองกรุงครับ ปลากับพ่อปลา ปูมีสองตัวหนึ่ง
ปูมีสองตัวโศกมันอยู่ไอ้วินมีปูสองตัว เพราะว่าใบใหม่อยู่นี่ใส่กลางใบใหม่เลยเนาะ
แม่น
ปุ่น
หลังนี้ใส่อยู่กลางของคือกันกลางหวยเลย เป็นไงหนึ่งหนึ่งหลัง
ยิ้มแง่ๆเลย ไม่น่า
นะครับ เป็นแซวเลย หลังนี้มีแต่ปลาซิวเขานะน้องหนึ่ง
ตัวใหญ่ๆเลยหน่อยวินเนาะ
แม่น ตัวงามๆเลยครับนี่แหละ อันปลาซิวเขานี่ก็ ปลาเกรดเอนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะนั่นของนึงว่าเลยบ่ได้จับมึงนี่ไว้ แกยากยาก โอ้ยกุ้งตัวนี้มันโผด <laughs> มาแต่หลังใด
หลังมึงหันนี่แล้ว
เฮ้ย
นี่นะครับ
เพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงหมู่เนาะวินเนาะ
แม่น ลงเบิดแล้วบ่น้องหนึ่ง
เบิดเลยจ้ะ อย่างตัวนึง
นะครับ ปลาซิวขาว อยู่นี่ใกล้ๆกันขึ้นมานี่นะครับ เป็นไงน้องหนึ่ง
สองกันอีน้ำเหมือดหนึ่งตัวนี้
เขาลังมันหันเบิดหรือบ่น้องหนึ่งลังนี่
น้ำเหมือดตรงนึงเราบ่เห็นอีหยัง
ห้ามหยัง
อู้ โอ้น่า อุ้ย กุ้ง กุ้งที่ดองแดงเลยหลังนี่
กุ้งเข้าลายบ่น้องหนึ่ง
จ้า สั่นแรงๆ กุ้งจะได้ลงจ้ะ เปิดไปเลยเด้อไอ้วินมาเนี่ย เขามาหมองมอ <laughs> นั่น
เอาปลาหลาดก็มีครับ
เดี๋ยวให้ปลาหลายๆเนาะ
แม่น หรือว่ากระทิงลายนะครับ
อุ้ย ตัวมัน
ปลาเริ่มเต้นออกแล้วเด้อน้องหนึ่ง
มีถุง น้องหนึ่งมีถุง เอาไว้ตั้งโขกๆเอาจ้ะ
นะ เต้นออกแซวอีกแล้ว
โอ้ย
นี่อีกหลังหนึ่งครับ เป็นในหลังนี่น้องหนึ่ง
เป็นจังซี่ ไอ้วิน เป็นจังซี่ <laughs> กุ้ง กุ้ง หลังนี่ นั่น
ไป เอาไปเท
จ้ะ
มื้อนี้ก็แดดเริ่มจ้าแล้วครับ บาดอากาศอุ่นขึ้นมาแล้วครับ <laughs> หลังจากหนาวๆเนาะน้องหนึ่ง
มื้อเช้าแบบเย็น เตรียมพร้อมเลยได้อบัด
โอ้ กุ้งหลายเติบครับหลังนี้ ยุบหนึ่ง
เฮ้ยละไอ้วิน ไปอยู่หม่องไหนของปอง
อ่ะ ไปอีกครับ หลังหนึ่ง หลังหนึ่งย่างกาย
หลังนี้จะเอาขึ้นไปเทิงๆ พู้นแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
โอ้ย หลังนี้ ไปขึ้นไปเทิงๆ
คือกันครับ
พู้นเนาะ
หลังหนึ่งอยู่ตะหนานว่าน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ สองหลังรวมเลยเอาใส่เทื่อเดียว
หลังนี้ผม อันนี้นะครับ ผมถือให้น้องหนึ่ง ไปเบิ่งนำน้องหนึ่งหลังพุ้นครับ เป็นจั่งใดหลัง
บ่ปานใดไอ้วินหลังนี่ แปนโพดบ่
เอาหลังมันหันเบิดบ่จักคือ
แม่นบ่จัก
เพราะว่าไกลกันครับ น้องหนึ่งเอาไปเทอยู่พุ้น เดี๋ยวปลาสิเต้นออกนะครับ กันเทในน้ำ
เตรียมปอกเฮ็ดหูใหญ่ๆตัวนี้
ล้างพุ่นมาใส่มา
จ้ะ ตัวนี้มีอ้อหน่อยวิน
<laughs> ตื่มกันไปครับ
จ้ะ หลังละเล็กละน้อยเนาะ
ได้อีกหลายหลังอยู่เลยนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
หลังนี้เป็นไงน้องหนึ่ง
น้ำไปกินหนึ่งเราบ่เห็นเลย
มาช่วงที่
ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่
มาช่วงใกล้สิเบิดนี่ใส่ถี่กันแน่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เพราะว่าค่ำนะครับเมื่อวาน
โอ้ย ตัวใหญ่
ขาวครับตัวนี้
ที่ปลาดิ้นดีๆ บาดนี้
ลุ้นกันเบิ่งครับ
ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ
ติ๊กนี่สิเป็นจังใด แต่ตอนนี้ขึ้นมา จนปลาเต้นออกแล้วครับ กะปูก็แยกใส่ถุงต่างหากแล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เหลือจักหลังน้องหนึ่งกะว่า
สองบ่อีก นี่หลังนี่คือเนี่ยเห็นปลาอยู่นี่ ปลาฝาดบ่
ใต้คอนสีนี่แหละนะครับ
น้องหนึ่งว่าอยู่เนี่ยเห็นปลาลอยถึง
ตัวปลา
โอ้ ปูน้อย ปูน้อยมากินห่ำบ่
กุ้งมีบ่น้องหนึ่งหลังนี่
เดี๋ยวได้นี่ มันก็ย่านเพิ่นเต้นออกกับปัน นั่นออกละ เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เด้กุ้งไอ้วิน โอ้ย <laughs> เอา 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 เอา
เต้นออกแซวแล้วครับ
ใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจเย็นๆ น้ำเก็บน้ำกุ้ง
เก็บใส่น้องหนึ่ง เก็บใส่แล้วก็ฟ้าวปิดบาด อ่ะ หม่องนี้หลังสุดท้ายเด้อน้องหนึ่ง มาเบิ่งครับ หลังสุดท้ายสิเป็นจังใดมื้อนี้ ไปค้อนใหม่นี่ละ อ่ะ ย่างเบิ่งเลย ห้ำคือหยังอยู่เนาะ
นี่อยู่ไอ้วิน
บ่ปานใด
ก็พอออกก่อน
หลังนี้ก็บ่ปานใด แต่ว่าก็ถืกอยู่เนาะน้องหนึ่ง
ก็หมานอยู่นะ
มื้อนี้ก็ถืกเบิดสุหลังอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ ทำงานเบิดสุหลังอยู่จ้ะ
บ่มีหลังใดว่างเปล่าครับมื้อนี้ พอได้อูได้ปิ้งได้ป่นได้ต้มได้แกงอยู่ครับ
โอ้ย ผลงานของเขาเอาแน่ พออยู่แล้ว
นี่แหละนะครับสิ้นสุดหลังสุดท้ายบริเวณนี้ก็ เส้นทางสายน้ำขึ้นไปทางทิศตะวันออกนี่ก็ยังอีกไกลนะครับผม ก็สิได้มาหาใส่อีกอยู่บ่จักนะครับเพราะว่าแต่กี้นั้นใส่แต่เทิงๆนะครับ ก็บ่ได้ลงมาทางลุ่มๆจักเทื่อ ไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยครับบัด เป็นจังได๋น้องหนึ่งมื้อนี้
สุดยอดความหมานแห่งไอ้วิน
<laughs> กากแห้งมื้อน้องหนึ่ง
จ้ะ
คุณนะครับเบิ่งไกลๆอีกเทื่อนึง เต็มติ๊กเลยครับทั้งปลาทั้งกุ้งนะครับในติ๊กนี่ครับ
แม่นจ้ะ
นี่ส่วนปูเฮาครับ
กระปูแยกออกใส่ถุงหน่อยวินเนาะ
ปูก็ได้กระปุกหน่อยนึงอยู่เนาะคันสิดองก็ได้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้าแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้วินก็พาพี่น้องมาใส่ปูใส่ปลาเนาะจ้ะใส่ไว้แต่เมื่อวานเนาะจ้ะแต่ว่ามายามยามมื้อเช้าเป็นค้างคืนเนาะจ้ะก็ถือว่าหมานขนาดเลยจ้ะพี่น้องเต็มติ๊กแล้วก็ได้กระปูอีกถุงนึงเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม สำหรับการมายามตุ่มกุ้งตุ่มปลาวันนี้นะครับผมในวันเสาร์ที่10 กุมภาพันธ์ 2567 นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม ใส่ไว้เต็มว่านค้างคืนนะครับสูตรค้างคืนนี่แหละคือบอกไว้ ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็มีเหยื่อ โครงไก่สดนะครับก็มาหมักกับกะปิหมักไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เอาห้ำสด วางลงเลยนะครับ ก็สิได้ผลงานแนวนี้แหละครับสุดยอดความหมายแล้วก็มาตรฐานอยู่นะครับผมก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมแนะนำเข้ามาในรายการนะครับผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ้อกันมื้อใหม่ครับ